นี่ครับ ที่ที่เราจะมาอาบน้ำกันในเย็นนี้นะครับลองมาแก้ผ้าอาบน้ำในที่สาธารณะกันดู
ลองมาแก้ผ้าอาบน้ำในที่สาธารณะกันดู
ตอนนี้ก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายมากันเยอะเลยแต่ว่าเขาจะแยกกันนะผู้หญิงส่วนผู้หญิงผู้ชายส่วนผู้ชายนะ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ ประมาณสองทุ่มที่โตเกียวนะประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วก็ เดินไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เนาะแล้วก็ดูบ้านดูเมืองเขาช้อปปิ้งบ้างอะไรบ้างหลายอย่างแล้วนะครับก็ตอนนี้ อยากจะอาบน้ำ <laughs> อยากจะผ่อนคลายบ้างนะครับก็เห็นว่าที่นี่นะครับเขามีที่อาบน้ำเนาะที่ชาวญี่ปุ่นเขาไปอาบน้ำกันที่ไม่ใช่ออนเซ็นเมื่อก่อนเคยไปออนเซ็นแต่ว่า
ออนเซ็นมีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะเราก็เลยเลือกที่จะ นี่ครับ ลองไปเปลี่ยนบรรยากาศจากออนเซ็นไปเป็นการอาบน้ำในที่เขาเรียกว่า Sento ดูบ้างเพราะว่าที่ออนเซ็นเนี่ยก็หนึ่งละราคาสูงเนาะแล้วก็สองก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีพื้นที่จำกัดคือออนเซ็นนี่ต้องไปนู่นต้องไปนอกเมืองบ้างหรือในเมืองก็ก็น้อยเนาะแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงแต่ว่า Sento เนี่ยก็อาบน้ำได้เหมือนกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นธรรมชาติสูงเหมือนกันมีน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำน้ำแร่ด้วยนะบางที่ก็มีค่อนข้างดีซึ่งเคย ศึกษาในข้อมูลเนาะ ทางอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือ ได้ลองหาข้อมูลจากคนที่เคยไปมาแล้วเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย Sento นี่โอเคนะน่าน่าน่าลองไปอาบดูมีความเป็นธรรมชาติสูงวันนี้ก็เลยจะไปลองไปอาบดูแล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตอนนี้ผมเดินทางมา Sento ที่
ย่านอินาริโชเนาะก็เท่าที่ศึกษาในอินเทอร์เน็ตก็มี Sento อยู่สองที่ด้วยกัน ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เพื่อนๆบอกว่า มีความเป็นธรรมชาติสูงเหมือนกันเพราะว่า ชาวญี่ปุ่นชาวพื้นเมืองที่เนี้ยเขาก็จะมาอาบน้ำที่นี่กันราคาไม่แพงอยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อยเกือบห้าร้อยเยนประมาณนี้แหละ ก็คิดเป็นเงินไทยก็สี่ สามสิบสองประมาณ ร้อยกว่าบาทเองอ่ะเออร้อยกว่าบาทก็โอเคนะประมาณร้อยกว่าบาทนะ
เนี่ยครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยวุ่นวายละเพราะว่าในย่านนี้เป็นย่านชานเมืองก็จะ เนี่ยครับก็จะมีชาวบ้านมีชาวท้องถิ่นเนาะที่เขาน่าจะเริ่มเข้าบ้านละแล้วก็ไปอาบน้ำกันแต่แต่ว่าตอนนี้ฝนก็ยังปรอยๆอยู่นะครับฝนยังตกเบาๆเดี๋ยวเราไปแช่น้ำอุ่นกันแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ถ่ายนะเขาถ่ายไม่ได้ก็จากสถานีนะครับอินาริโชนะครับที่เราลงรถ subway รถใต้ดินเมื่อสักครู่นี้นะครับเดินมาตอนนี้ผมเดินมาประมาณน่าจะสักประมาณเกือบเกือบจะสองร้อยเมตรได้ละประมาณสองร้อยเมตรได้ละ แต่เท่าที่ศึกษาจากจากอ่าอะไรอะในอินเทอร์เน็ตเนาะแผนผังในอินเทอร์เน็ตก็ ประมาณสามไฟแดงสามไฟแดงเราผ่านมาแล้วหนึ่งไฟแดงนะครับอันนี้ไฟแดงที่สองละไฟแดงที่สองละ อ๋อโทษทีผมจำผิดผมจำผิด
ผมจะไปตอนนี้ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยครับ ผม ผมออกมาจาก subway เนาะผมออกมาจาก subway เนาะ เดินออกมาจาก subway ก็ประมาณถ้านับไฟแดงน่ะคือมีสองไฟแดงแล้วก็เจอเลยครับเจอแยกแยกซ้ายมือนี้เลยแต่ว่าถ้าเรานับระยะทางออกจาก subway สถานี อินาริโชเนี่ยประมาณผมว่าไม่เกินสองร้อยเมตรตอนนี้ก็มาเจอ เจอแยกละไฟแดงที่สองนะครับเจอไฟแดงที่สองแล้วแล้วก็เนี่ยครับ เจอทางแยกนี้นะเจอทางแยกนี้ เจอทางแยกนี้ไฟแดงที่สองเจอทางแยกนี้ ตึกนี้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่รู้จะอ่านว่าอะไรแต่ว่าเนี่ยครับแล้วก็มาเจอแยกเนี่ยเจอทางมาลายเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายมาพอเลี้ยวซ้ายมานะครับ พอเลี้ยวซ้ายมาก็จะมาเจอนี่เลย นี่คือ นี่ครับ ที่ครับ ที่ที่เราจะมาอาบน้ำกันในเย็นนี้นะครับอาบน้ำแบบธรรมชาติต้องบอกว่าเป็นการอาบน้ำแบบว่าแก้ผ้าอาบน้ำ <laughs> หมดทั้งตัวเลยล่อนจ้อนเลยนะครับก็ที่นี่เขาถือว่าเป็นเรื่องปกติในการแก้ผ้าอาบน้ำเพราะว่าก็มีแต่ผู้ชายด้วยกันก็ไม่ซีเรียสนะครับก็เป็นการอาบน้ำแล้วก็ แช่น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่น ชำระล้างร่างกายนะครับชำระล้างร่างกายให้สะอาดแล้วก็ถูขี้ไคลกัน <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวจะออกมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายข้างในนะครับนี่ครับอืมเรามา Sento กัน นะ ประหยัดตังค์ไม่ต้องไปถึงออนเซ็นก็ได้เพราะว่าที่ออนเซ็นนั้นใช้จ่ายสูงแล้วก็มันต้องออกไปนอกเมืองนู่นเนาะเดี๋ยววันหลังเข้าไปออนเซ็นแต่วันนี้เรามา Sento กันนะครับตอนนี้ก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายมากันเยอะเลยแต่ว่าเขาจะแยกกันนะผู้หญิงส่วนผู้หญิงผู้ชายส่วนผู้ชายนะแต่เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำขัดขี้ไคลกันเฉพาะในส่วนของผู้ชายแก้ผ้าอาบน้ำลองมาแก้ผ้าอาบน้ำในที่สาธารณะกันดู <laughs> โอเคครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงจะออกมาเล่าให้ฟังนะไปละ